ฮัลโหลสวัสดีครับ ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ฮัลโหลครับ ไหมครับ
เสียงเป็นไรครับสุดหล่อ
แล้วมึงเป็นอะไรอีก
ด่าไหมอ่ะ ไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะก็เกมมันไม่ค่อยมีของใหม่เข้าก็ไม่รู้จะเข้ามาทำอะไรน้องเยลินก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมบวกกับไอ้น้องกัปตันก็หายไปเลยผมก็เลยแบบเคว้งคว้างนะครับไม่รู้จะเข้า Free Fire มาทำอะไรไม่มีคนคุยด้วยไม่มีเพื่อนชีวิตเหงาเหงาโสด alone แต่พอดีเข้ามาแล้วเห็นนะครับผมว่ามีกางเกงปีกนกสีเขียวซึ่งสวยผมกับสีเขียวเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่เมียเนี่ยชอบถ้าเมียชอบเนี่ยเราก็ต้องชอบด้วยนะครับนอกจากกางเกงปีกนกสีเขียวก็จะมีเคียวแต่เคียวนี่ไม่ค่อยโบ๊ะบะเท่าไหร่นะเฉยๆนะครับแต่ว่าไปเน้นทางคาตานะดีกว่าคาตานะปีกแห่งความยุติธรรมโอ้โหสีเขียวมาเลยคุณผู้ชม สวยไหมคนดูลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับสำหรับผมเฉยๆก็ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ <laughs> แต่ มันมีโปรโมชั่นเติมเงินนะครับผมเติม199เพชรรับหน้ากากคือมันเหมือนเป็นเซตของมันผมก็เลยจัดมานะครับผมใครที่สนใจเติมเกมก็เหมือนเดิมพร้อมกัน The Hunt Shop add LINE ไปเก่งมากเด็กๆใส่เลยนะ ใส่เลยนะครับ หน้ากากมันก็สวยดีนะมีเหมือนเป็นปีกๆด้านข้างด้วยนะครับแต่ว่าต้องใส่ให้ครบเซตผมว่าจะงามกว่านะครับผมอยากได้ครบเซตจังเลยพี่ปิมผมทำยังไงอย่างที่บอกครับ The Hunt Shop ไปครับผมไม่ค่อยสบายนะวันนี้เสียงอาจจะดูแป๋งๆหน่อยนะคุณผู้ชมเอ้ยลืมดูเลยว่ามันต้องแลกเท่าไหร่กูได้เลยเหรออ๋อตกใจอ๋อได้เป็นโทเค็นอ๋อกูได้กางเกงไอ้บ้ากางเกงมี drop ในนี้ปะเนี่ยอ๋อ ใช้5อันนะคุณผู้ชมนะโอเคนะครับแล้วสี่ออกเป็นเกงผู้หญิงจริงๆเราหน้าปลอมตัวเป็นผู้หญิงก็ไปหาจีบผู้ชายดีกว่าปั่นๆคนดีกว่านะครับเหงาๆตรงนี้ผมเบื่อๆด้วยนะครับไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะ มีช่วงหนึ่งไปติดเดโบนะครับแต่ตอนนี้ก็เบื่อๆแล้วนะครับกำลังพยายามหาเกมใหม่ๆเล่น ถ้าตอนนี้ได้ติดจริงๆเนี่ย ไอเกมโจรเนี่ยผมแบบโอ้โหเล่นทั้งวันนะคุณผู้ชมพยายามหา เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ามันจะต้องผ่านยังไงอะไรยังไงมาทำคลิปให้คนดูดูเฮ้ยนี่กูไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ย แล้วกูเปิดมาเท่าไหร่เลยเนี่ยกูได้2อันกูถามจริงเกม3แม่งล็อกไอ้พวกเนี้ยมันจะมีเพชรแบบมาตรฐานไปเลยว่าต้องหมดประมาณ 3,000 ถึง 4,000 นะถึงจะได้กี่ชิ้นกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย มึงอย่าไปคาดหวังเลยว่ามึงจะกด5ทีแล้วมา ลมๆแรงๆพี่จะบอกน้อง พี่อยู่กับ Free Fire มาทั้งชีวิต พี่เห็นอะไรมาก็เยอะ ฮะ ดูดิกูหมดไปตั้งกี่พันละ เหลือเชื่อแก โอ้โห จืด ใครก็ได้เติมน้ำตาลหน่อย คุณหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย อันที่4คุณผู้ชม โหอันที่5เนี่ยผมบอกเลย โดนอีกหลายพันนะครับ เพราะส่วนใหญ่อันสุดท้ายนี่มายากสุดเอาดีๆ โอ้เกม โอ้ย ทำใจให้ชินเหรอปิมจริงๆมึงโหวกเวกโวยวายไปมึงได้อะไรวะ สุดท้ายมันก็ต้องมานั่งหมุน เฮ้ย เอางี้จริงดิ เอาจริงไหมเนี่ย Free Fire โอ้โห โอ้โหดูดิโอ้ คนดู ผมฟ้องพวกคุณได้ไหมเนี่ย โอ้ยจะบ้าอยู่แล้วโดนหนักจัดคุณผู้ชมโดนไปประมาณ 4,000 เกือบ 5,000 นะครับก็ หนักหน่วงอยู่ครับผมสำหรับกางเกงตัวเดียวไอ้เท่ากับผมขาดแค่ตัวเดียวใช่ไหมรู้สึกว่าผมจะไม่มีปีกนกน้ำเงินป่ะรู้สึกว่าผมจะมีสีแดงแล้วน่าจะขาดน้ำเงินอันนี้ของผู้หญิงนะคุณผู้ชม แล้วเราจะหาน้ำเงินจากไหนอะ รู้สึกว่ามันหายากมากเลยนะครับน้ำเงินเนี่ยถามสวยไหมเฉยๆแต่มีไว้อุดปากเด็ก เวลาเด็กมันคอมเมนต์พี่ปิมยังไม่มีอันนั่นพี่ปิมยังไม่มีอันนี้กูมีหมัดนะมึงจะชิมไหมจะให้มึงชิมเดี๋ยวนี้ล่ะ เอาเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหแม่งมาแนวนี้อีกแล้วว่าคุณผู้ชมมาแนวนี้อีกแล้วว่าแล้วแลกยังไงอ่ะมีแลกไหม100 อันเอ้ยแต่เราคงจะได้ไม่ถึงหรอก เราคงไม่ต้องไปถึง100หรอกเดี๋ยวเราก็ได้เลย รู้มือกันอยู่ โอ้โหเงียบว่ะ เงียบว่ะตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วคุณผู้ชม84แล้วรู้มือแล้วกู ไป เอาดีๆ โอ้โหไม่เหลือเชื่อว่ะคุณผู้ชม กูต้องแลกว่ะ อ่ะ100นะคุณผู้ชมนะได้เลยนะ แลกเลย สวยงามตามท้องเรื่องสวยมากไหมเฉยๆแต่มีไว้นะครับมีไว้อุดปากเด็กนะครับโอ้ไอวอลเฟี้ยวอยู่ ซื้อเลย30นะครับเหลือ7อ่ะค่อยว่ากันเหลือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างมั่งเหลือนะครับไม่ทำไงอ่ะ <laughs> ปืนสกา เฮ้ย แต่ปืนสการู้สึกว่าเราจะมีปืนสกาที่มันอัพแล้วป่ะที่มันเป็นปลาฉลามป่ะ เนี่ยสกาป่ะอ๋อแต่ว่าหลากหลายสีอ๋อเอามาหลอกเด็ก แล้วกูเชื่อ เอาหน่อยเก็บหน่อยนะครับนานๆทีเข้ามาถลุงเพชร Free Fire นะครับ ต้องใช้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหไปเร็วนะสัก 2,000 นะดูก่อนนะครับ รวยนะคุณผู้ชมนะ โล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  แต่นี้มันถูกครับ150เพชรเอง ตอนนี้ได้อยู่186นี่ผมแลกได้แล้ว นี่แลกได้แล้วนะครับเอาสีเขียวคนดีกว่า จะได้ครบเซ็ต แต่สีเขียวรู้สึกว่า status จะแบบอ่อนดอยป่ะ damage 2แม่นยำ1อันนี้ damage 1ระยะ2อันนี้อัตราการยิงอันนี้น่าจะดีสุด180เลย อีกสักกระบอก ให้เด็กๆหน่อย ผมเล่นน้อยมากนะ Free Fire เดี๋ยวนี้นะครับ เข้ามาแล้วมันเหงาอ่ะมันไม่ค่อยมีจุดมุ่งหมายในการเข้ามาก็เลยไม่ค่อยเข้ามา โอเคแลกได้แล้วนะครับ180เดี๋ยวหาเด็กสักคนหนึ่งให้มาไต่แรงให้ขี้เกียจ <laughs> โอเคได้2กระบอกนะสีแดงต้องเอาป่ะแต่เก็บแบบปีมึงก็เก็บให้ครบไปเลยโอ้ยเสียเวลาแป๊บหนึ่ง ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมสีแดง150นะครับ มันไม่ออกจริงๆนะมันออกแต่แบบนี้แล้วให้เราเอาไปแลกเอาคุณผู้ชมเกมมันเหลี่ยมดี คือมันไม่ยอมให้คนอย่างพวกมึงอ่ะมาเอาเปรียบมันได้หรอกรู้ป่ะโอ้มีสีอื่นอีกเหรอโอ้กูเหลือเชื่อว่า กูเหลือเชื่อมึงจริงๆเกมได้สีแดงมาแล้วครับผม120พอเถอะคิดจะแดกเงินกูง่ายไปเปล่า Speed Rider สีทองด้วยเอาหน่อย วันนี้ผมใช้เพชรแบบสนานมากตอนนี้ผมใช้เพชรไปแล้ว 13,000 เพชร วันนี้วันระเบิดเพชรเลยว่ะ แต่นานๆเข้ามาทีไงชุด200นะคุณผู้ชมนะโอ้โหมันหมดเยอะเหมือนกันนะ200กว่าแล้วนะครับแลกได้เลย ชุดมันเท่อยู่ ถือว่าอุดหนุนเด็ก นะครับให้ทีมงานมีกำลังใจอย่างน้อยเขาเอาไปคุยกับผู้บริหารได้ว่าเฮ้ยชุดที่ผมออกแบบมาพี่ปิมเขาซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยคือก็เอาไปโม้ได้ปิมอนุญาตโอ้ย ไอ้กระเป๋านี้เราไม่มีปะไอ้คอบบ้าเนี่ยเฮ้ยมันดูเท่เหมือนกันนะไหนๆก็เกิดมาแล้วก็ซื้อไปเลย แล้ววันนี้กูจะใส่ชุดอะไรเนี่ยวันนี้เป็นคงธีมสีเขียวแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวแต่งตัวนิดหนึ่งนะครับเสื้อผ้าหน้ากากเนี่ยใส่สีเขียวนะครับผมเนี่ยก็ต้องสีเขียวๆหน่อยอ๋อนี่หัวใหม่เลยที่เพิ่งได้มาอันนี้มีสีเขียวไหมมีเป็นสีฟ้าว่ะคุณผู้ชมไม่มีสีเขียวว่ะโอ้ยเกมไม่ทำสีเขียวออกมาวะอ๋อสีเขียวจะเป็นอันนี้นะครับ ไม่จ้าบอันอื่นมีสีเขียวอีกไหมอยากได้สีเขียวๆอ่ะมันจะได้คงธีมทั้งตัวนึกออกป้าแล้วตั้งชื่อคลิปเขียวเหนียวซับอะไรอย่างเงี้ยเขียวเขียวเขียวนี่ เขียวฮะ หมวกเขียวเหรอเฮ้ยได้ไหมได้ไหมทรงหมวกเขียวเฮ้ย นี่เลยเขียวปี๊ดเฟี้ยวหน้าตาหน่อยนะครับหน้าสีเขียวไม่น่ามีนะคุณผู้ชมนะมีตาแดงๆอ่ะประมาณนี้ละกันสาวเห็นสาวกรี๊ดนะครับเปลี่ยนเสื้อหน่อยเนี่ยเขียวๆหน่อยอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> จริงไหมเนี่ยปิมสีเขียวไม่เยอะแยะมึงเอาเสื้อกล้ามอยากฉีกอะทำไม <laughs> นี่ต้องอันนี้ดิ <laughs> กูถามจริงกูถามจริง สีเขียวสีเขียวสีเขียวนี่สีเขียว แม่มันยังไม่โดนมันยังไม่โดนนะนี่ดีกว่าเขียวเหนียวซับของจริงส่วนด้านหลังเนี่ยกระเป๋าเนี่ยก็เขียวๆหน่อยปีกนี่เขียวป่ะแต่ปีกเวลาวิ่งแม่งโคตรบังครับแม่งบังสายตามากแต่ไม่เป็นไรเราเน้นเท่ ประมาณนี้ท่านผู้ชมว่าไงประมาณนี้เดี๋ยวเปลี่ยนปืนด้วยแต่งตัวเท่ๆหน่อยนะครับซื้อมาแล้วก็ต้องใช้นะคุณผู้ชมนะสกานี่ไงเราใส่นี่เลยโอ้โหเขียวทั้งตัวเขียวเหนียวซับนะครับอยากหาเพื่อนเล่นอ่ะ มีไหม มี <laughs> ห้องไหนที่เราสามารถเข้าไปเล่นกับเพื่อนได้มั่ง เอาละ กูจะไม่เหงาอีกต่อไปละ มาหาเพื่อนในเกม
เฮ้ย GM ดมโมะเฮ้ย GM ดมโมะที่แม่งเขินว่ะเจอ GM ดมโมะ
ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอะครับเพราะว่าแรงต่ำเหรอครับ
อุ้ย
อุ๊ย
เอ้ยตัวจริงเหรอวะ
ตัวจริงวะ
ตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง
ได้ไหมได้ไหมครับ ช่วยแบกผมได้ไหมครับผมขอเล่นด้วยครับ
เฮ้ยเหมือนตัวจริงนะ
ไม่ใช่หรอกเขาเลิกเล่นไม่ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอ
ได้ไหมครับถึงแรงต่ำผมก็มีหัวใจนะครับ
อุ้ยเขินไอ้กูปิดไปละ
กดเลยได้กดเลยได้เออ
เล่นด้วยครับเล่นด้วยครับ
ไม่รู้ว่า
จริงเหรอเด็กในเกมนี่รู้จักผมหมดเลยเหรอ พี่ๆครับชุดผมเท่ไหมครับผมสีเขียวทั้งตัวเลยครับพี่ช่วยหันมาดูหน่อยครับ
เท่ครับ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  พี่เท่สุดแล้วตรงมาตรงนะพี่เท่แบบเท่จัดเลยเอาจริง
โอ้ขอบคุณมากครับผมพอจะเป็นหนุ่มเทสดีได้ไหมครับสาวๆน่าจะกรี๊ดครับผม
ดูดิดูดิชุดอย่างเท่เลย จริงจริงจริง
ไม่ได้หรอครับผมเป็นได้คนเดียวครับอันนั้นนะ
อุ้ย
โอ้โห
ใจร้ายมากเลยเหรอ อุ้ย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 น้องครับน้อง
โอ้ยโอ้
ไม่ระวัง
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
First blood.
ไอ้เหี้ยไม่โคตรแม่นไม่โคตรแม่นเลยช่วยด้วยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่โคตรแม่นคุณผู้ชม แม่นจัด
ผมเป็นที่เล่นเป็นที่เล่น
Double kill.
โอ้ทุกคนเก่งมากเลยครับผมทำไมเก่งกันอย่างนี้ครับหรือว่าวันๆเล่นแต่เกมแบบหนังสือไม่เอากันเลยปะเนี่ย
โอ้โห
ถามเฉยๆนะครับผมไม่ได้ต้องการที่จะต่อว่าอะไรนะครับเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นมีผู้หญิงด้วยผู้หญิงเบอร์ไหนครับผู้หญิงเบอร์ไหนเอ่ย
เบอร์สี่
ดูสิครับดูสิ
เบอร์สี่เหรอครับเบอร์สี่ชื่ออะไรครับ
ที่รัก ที่รัก
ชื่ออะไรนะครับ
รัก
ชื่อแรป
รัก
อะไรวะ
ชื่อรัฐครับชื่อรัฐครับ
อ๋อชื่อคุณรัฐใช่ไหมฮะน้องรัฐอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ18ครับ
อ๋อ18แล้วมีแฟนยังครับผม
มีแต่คนคุย
พี่ PRIMKUNG เขานี่ พี่ PRIMKUNG เขารุ่นพ่อเราแล้วนะ
ใช่หรอ
ใช่เขารุ่นพ่อเราแล้ว
First blood.
แต่กูนึกว่าอายุ20นะเว้ย
อ๋อเขา
20ครับผมอายุ20
อ๋อ
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
ครับ มากกว่าน้องรัฐแค่2 ปีเองน้องรัฐเปิดใจได้ไหมครับ
โอ้
มีคนคุยแล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้หรอกครับพี่
มีแล้วก็มีเพิ่มได้ครับ
อุ้ย
อุ๊ย
มันอยู่ไหนอ่ะ
ขาอ่อนเลย
อุ้ย
อยู่ตรงนั่นแหละ
เดียว
กูยิงไม่โดนเลย
Ace!
อ้าวน้องรัฐเป็นแฟนกับคนในทีมเหรอครับผมเบอร์ไหนเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับเป็นได้แค่พี่น้องอะครับ
เออ
อ๋อเป็นได้แค่พี่น้องด้วยทำไมเสียงเศร้าๆก็ธรรมดาครับผมผู้หญิงเขาก็ต้องเลือกเนาะ
ฮะ
โอ้โห
ผมบุกผู้ซ้ายมาครับ คุณรัฐหลังมา เจ็บเจ็บเจ็บหลังกล่องโอ้โหเจ็บหลังโอ้โหโอ้โหมันเอาสุดครับเอาผมสุด โอ้โหมันเจ็บมากครับมันเจ็บมาก
ไอ้วอด
แม่งโคตรตึงอ่ะคุณผู้ชมแม่งตึงมากคือแบบ มันไม่ใช่แหล่งที่ผมเล่นเลยอ่ะคือมันแม่นมันตึงมันอันตรายมันวายร้ายอ่ะแล้วตี้นี้คือคุณภาพจัดโหตี้นี้เล่นเก่งกันทุกคนเลยครับโดยเฉพาะน้องรัฐครับ
Double kill.
อ๋อผมครับผมตึงสุดครับ
อ๋อโทษทีน้องรัฐไม่ได้เก่งแค่ในเกมนะครับน้องรัฐเก่งในหัวใจผมด้วยครับ
ตึงสุดครับพี่
โอ้โห
โอ้โห ไม่ได้ครับพี่ พี่ปิ่นซิม ใช่เหรอวะครับตัวจริงเหรอวะ
ทำไมอ่ะทำไม นายจีบอยู่หรือว่าไงถ้านายจีบอยู่อ่ะนายก็ต้องแข่งกับเราหน่อยเว้ย
อ๋อใช่ครับ อ๋อ
โอ้โห
โอ้ ไม่หรอกครับพี่สู้ผมไม่ได้หรอกครับ
ย่า
โอ้โหมึงหล่อมากไง
เราเล่นครับเราเล่นครับ
โอ้ผมไม่ยอมเลยถ้าใครมาบอกผมไม่หล่อผมสู้ตายเลย
อันนี้แต่พี่ยอมรับได้ไงพี่ตัวจริงไงฮะนะ
อ๋อไม่ใช่ครับผม
มีตัวมา
อุ้ยผมซ้ำครับผมซ้ำ
First blood.
เอ้า
น็อกครับน็อก ซ้ำครับซ้ำโอ้โหแผนกซ้ำเลยครับผมมือไวมากอยู่กระดังหนึ่งตัวเห็นแล้วโอ้โหเจ็บครับ
มีสองตัว เพราะว่าหลังด้วย
โดนหัวเม็ดนึงแล้วนะ
Double kill. Triple kill.
โคตรถ่วงทีมเลยฮะ
เอาแล้วทำไมถึงกลับมาเล่นเกมล่ะครับเนี่ยผมเห็นไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ
อ๋อจริงๆผมเล่นตลอดนะครับนี่พวกคุณคิดว่าผมเป็นใครครับเนี่ยผมเล่นตลอดเลยครับ
อ่ะ
Free Fire เกมรักครับเกมดี
อ๋อ ผมเห็นแรงอยู่แรงบอลอยู่เลยอะ
ใช่ใช่ใช่เออไม่เห็นเล่นนานอะไรเงี้ยครับ
แรงบอลก็มีหัวใจนะครับพูดอย่างนี้ผมเสียใจเนี่ยคือผมไม่ค่อยเล่นเกมอะครับวันๆผมเอาแต่อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ
มันไม่ได้ดูสาวเหรอครับดูสาวในไลฟ์สดอะไรเงี้ยเหรอครับ
โอ้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนั้นคนหน้าเหมือนครับ
ใช่ใช่
โอ้คุณพูดงี้เดี๋ยวผมโยนเกมเลยนะครับวิ่งออกวงเลยเนี่ยผมเสียหายเนี่ย
อุ้ยพี่
ช่วงนั้นซื้อแบบซื้อหนักเลยอะซื้อหนัก
โอ้ยอยากยืนใกล้ๆน้องรัฐนานๆจัง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห น้องรัฐคมกว่าผมเยอะเลยครับน้องรัฐ
First blood.
โอ้ยผมโดนครับผมโดน
อุ้ย
อุ๊ย
ตายยังอ่อนเลยเกมนี้
อ้อมให้ครับเดี๋ยวอ้อมให้ครับผม
อุ้ย
Double kill.
อีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
โอ้โหมันโคตรเจ็บ
Kill.
โคตรเจ็บไปยิงไปแค่ 40 กว่าเมื่อกี้
มึงยิงทะลุกำแพงเข้ามาได้ยังไงวะเกมมันกากอะครับผมอย่าไปเติมนะครับเกมเนี้ยแม่งยิงทะลุกำแพงได้ด้วย
เอาแล้วพี่เติมทำไมล่ะครับผมเห็นเติมเยอะแล้วนะประเด็นนะ
จริงๆครับพี่
พี่รวยครับน้อง
โอ้โห
โอ้ ย
คือถ้าน้องรัฐมาคบกับพี่เนี่ยจะไม่ต้องมานั่งคุยกับไอ้พวกนี้เลยครับนี่พี่พูดจริงนะ
โอ้โห
น้องรัฐแบบว่าจะมีแบบชุดสวยๆใส่ทุกวันเปลี่ยนแบบไม่ต้องซ้ำเลยครับน้องรัฐ
โอ้ โอ้
ไม่เป็นไรดีกว่า
ไปต่อไม่ถูกเลย
ว้าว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  ยิงแม่นจังวะ โอ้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 ใจเย็นครับใจเย็น
บนหัวหรือเปล่ามีกันนะ
ไม่
อุ้ยมันอยู่ข้างล่างครับ
ไหววอ
First blood.
เหี้ยแม่น แม่งโคตรแม่นคุณผู้ชม ตาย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 โอ้รอดยากครับรอดยาก 2-1 ซ้ำซ้ำไม่มาซ้ำไม่มาซ้ำ
อุ้ยเพื่อน
Double kill.
Triple kill.
มันเข้มเกินไปคุณผู้ชม คือทีมแพ้เนี่ยแพ้เพราะผมเลยนะ คือไม่ไหวอะครับตึงกันเกิน โอ้คือมันตึงกันเกินครับผมไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชมโอ้โหดู damage ผมดิทำไม damage ผมขี้หมา <laughs> ดูดิน้องรัฐเป็นผู้หญิง damage ยังเยอะกว่ากูฆ่าไม่ได้สักตัวน้อยใจว่ะ น้องรัฐก็ไม่รัก หาปั่นคนนี้หาปั่นคนนี้ อย่างนี้ทีมเต็มแล้วว่า อยากปั่นคนน่ะโอ้เต็มหมดเลยคุณผู้ชมเกิน <coughs> ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ
เสียงเป็นไรครับสุดหล่อ
แล้วมึงเป็นอะไรอีก
ด่าไหมอ่ะ ด่าไหมอ่ะ น้องด่าพี่ไม่เสียใจนะ โอเค พอหอมปากหอมคอ เซ็นเซอร์ด้วยนะมึง อย่างที่ผมบอกครับผมไม่ได้เจอเด็กน่ารักเด็กดีเสมอนะครับ เชียร์ก็เยอะ ที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่เคยกดกระดิ่งด้วยนะครับก็ฝากด้วยนะครับกับสปอนเซอร์ของเราอยู่กันมาอย่างยาวนานโอ้เสียงไม่หมดแล้ว The Hunt Shop add LINE ไป เจอกัน part ต่อไปครับ